สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสามสิบหกนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลปัญญาสมวาน ห้าสิบ วัน ถวายพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เจริญสุวัฒโน ณ ตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหารในการนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาโดยเสด็จด้วย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะพระศพ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัย ทรงประเคนภัตตาหารแด่สมเด็จพระราชาคณะ และทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรม จากนั้นทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก แล้วทรงทอดผ้าไตร พระสงฆ์อีก ยี่สิบ รูปสดับปกรณ์ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ สิบเก้า แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจเป็นอเนกอนันต์ ทั้งด้านพระศาสนาในประเทศและต่างประเทศ ด้านสาธารณูปการ รวมทั้งพระนิพนธ์ที่เป็นตำราพระธรรมเทศนา งานแปลเป็นภาษาต่างประเทศ นอกจากนี้ยังเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์แรกของไทยที่มีพระชนมายุ หนึ่งร้อย พรรษา ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ในพิธีบำเพ็ญกุศลพิธีกงเต็กอุทิศถวาย ซึ่งคณะสงฆ์จีนนิกายจัดขึ้น มีพระมหาคณาจารย์จีนธรรมสมาธิวัฒน์เจ้าคณะใหญ่จีนนิกาย เจ้าวาดวัดโพแมนคุณาราม พระคณาจารย์จีนธรรมปัญญาจริยาภรณ์ รองเจ้าคณะใหญ่จีนนิกาย เจ้าวาดวัดมังกรกมลาวาส พระเถระสงฆ์จีนนิกาย และคณะศิษยานุศิษย์ร่วมในพิธี วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสิบเอ็ดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จออกแทนพระองค์ ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายตียรีวีโต ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองพระบาท ถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม แห่งสาธารณรัฐฝรั่งเศสประจำประเทศไทย นายเฟลิป คาเวิร์สซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งแคนาดาประจำประเทศไทย นางสาวยังเกอร์เชเลโวดาซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐไลบีเรียประจำประเทศไทยคนแรก อาบิชอปพอชังอินนามซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าถวายพระราชสารตราตั้งเป็นเอกอัครสมณทูตแห่งนครรัฐวาติกันประจำประเทศไทย นายอาเคลิโน แฮร์ริส ซูไซเอียซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีนเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสหพันธรัฐไมโครนีเซียประจำประเทศไทยคนแรก นายออสมันโบเลนทูลุนซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐตุรกีประจำประเทศไทย วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบสามนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปอาคารกีฬาหนึ่งมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีผู้สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกเข้ารับพระราชทานปริญญารวม สี่พันแปดสิบเอ็ด คนและผู้ได้รับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สองคนโอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่าพูดถึงประโยชน์ส่วนรวมนี้มักเข้าใจกันว่าเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับประโยชน์ส่วนตนและคนเราไม่ควรมุ่งหวังประโยชน์ส่วนตนเนื่องจากเป็นสิ่งที่ขัดแย้งกับประโยชน์ส่วนรวมแต่ที่จริงประโยชน์ส่วนตนหมายถึงความเจริญมั่นคงของแต่ละบุคคลนั้นเป็นพื้นฐานสำคัญของประโยชน์ส่วนรวมอันหมายถึงความเจริญมั่นคงของสังคมและประเทศชาติกล่าวคือหากบุคคลมุ่งสร้างสรรค์ประโยชน์ส่วนตนด้วยการสร้างตัวสร้างฐานะให้ดีให้เจริญโดยนำความรู้ความสามารถที่มีอยู่ไปใช้ประกอบกิจการงานที่สุจริตและประพฤติปฏิบัติการต่างๆอย่างถูกต้องเป็นธรรมแล้วก็จะเกื้อหนุนให้ส่วนรวมคือสังคมและชาติบ้านเมืองมีความเจริญมั่นคงด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงทบทวนบทเพลงต่างๆและทรงฝึกเทคนิคการบรรเลงกูเจิงให้มีความพลิ้วไหวมากขึ้นสำหรับการแสดงดนตรีและวัฒนธรรมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินครั้งที่หกที่จะจัดขึ้นในอีกสามวันข้างหน้าณกรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีน
วันที่ สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบนาที ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จลงณห้องทรงงานโรงแรมที่ประทับ พระราชทานพระวโรกาสให้อาจารย์ฉางจิ้ง เฝ้าถวายการสอนเป็นวันที่สองโดยในวันนี้เป็นการฝึกทบทวนเพิ่มเติมในการไล่ระดับเสียงตัวโน้ต เสียงสั้น เสียงยาว เสียงสูง และเสียงต่ำ และการควบคุมจังหวะในบทเพลง Perfect ซึ่งเป็นเพลงที่มีจังหวะเร็ว และเล่นร่วมกับออร์เคสตรา ทั้งนี้อาจารย์ฉางจิ้งได้ถวายคำแนะนำในเทคนิคการจำตัวโน้ต โดยการเล่นซ้ำๆกันหลายครั้ง ซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทรงจำตัวโน้ตได้อย่างแม่นยำ และทรงทบทวนจังหวะการเล่นเพลง Perfect ได้อย่างคล่องแคล่วมากขึ้น รวมถึงการถ่ายทอดอารมณ์การบรรเลงเพลงให้มีความพริ้วไหวมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้อาจารย์ฉางจิ้งได้ถวายคำแนะนำในการฝึกร้องเพลงดวงทิพย์ ซึ่งเป็นเพลงในพระนิพนธ์ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ที่แปลเนื้อร้องเป็นภาษาจีน ทั้งนี้ทรงต้องใช้เวลาฝึกร้องให้คล่องแคล่วขึ้น ซึ่งอาจารย์ฉางจิ้งกล่าวว่าไม่ทรงน่าเป็นห่วง เพราะทรงมุ่งมั่นฝึกฝนร้องเพลงดวงทิพย์อย่างเต็มพระกำลัง เพื่อการแสดงในครั้งนี้ส่วนเพลงดวงทิพย์และแคนลำโขงทรงเล่นได้ดีอยู่แล้ว และทรงมีความพร้อมที่จะสร้างความประทับใจกับผู้ชม ในการแสดงดนตรีและวัฒนธรรมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินครั้งที่ หก ที่จะจัดขึ้นในอีก สาม วันข้างหน้านี้ ณ หอประชุมมหาวิทยาลัยชิงหัวกรุงปักกิ่งอย่างยิ่งใหญ่ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสิบเก้านาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปอาคารนครินทร์ศรีสภาการพยาบาลกระทรวงสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีประธานรางวัลพยาบาลดีเด่น ห้า สาขาได้แก่สาขาเกียรติคุณสาขาผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมสาขาการวิจัยการพยาบาลสาขาการศึกษาพยาบาลและสาขาการบริการพยาบาลรางวัลพยาบาลผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่เสี่ยงสูงจากจังหวัดสงขลายะลาปัตตานีและนราธิวาสเกียรติบัตรรับรองคุณภาพบริการการพยาบาลและการผดุงครรภ์วุฒิบัตรแสดงความรู้ความชำนาญเฉพาะทาง สภาการพยาบาลจัดงานขึ้นเพื่อประกาศเกียรติคุณและเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติงานด้านการพยาบาลเนื่องในวันพยาบาลแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โอกาสนี้ประธานพระดำรัสความว่าพยาบาลเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณค่านอกจากมีบทบาทในการดูแลผู้ป่วยส่งเสริมฟื้นฟูภาวะสุขภาพซึ่งเป็นงานที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถปฏิภาณไหวพริบและความอดทนสูงอย่าเป็นงานที่ละเอียดอ่อนบางครั้งต้องใช้จิตวิทยาในการดูแลผู้ป่วยร่วมด้วยอีกทั้งพยาบาลบางส่วนต้องไปปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่เสี่ยงภัยสูงเช่นสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีเหตุการณ์รุนแรงต่อเนื่องพยาบาลจึงเป็นส่วนหนึ่งที่จะลงพื้นที่ภาคสนามเพื่อช่วยเหลือผู้บาดเจ็บซึ่งต้องใช้ความเสียสละในการปฏิบัติงานอย่างยิ่ง พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ทรงนำคณะนักกีฬาทีมชาติไทยร่วมในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด และทรงฝึกซ้อมขี่ม้าเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนทรงแข่งขันในวันพรุ่งนี้
เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย สามสิบ นาที พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ เสด็จไปยังสนามกีฬาขี่ม้า ทรงฝึกซ้อมขี่ม้าร่วมกับคณะนักกีฬาขี่ม้าทีมชาติไทย ที่ลงแข่งขันในประเภทศิลปะการบังคับม้า เพื่อสร้างความคุ้นเคยกับม้าส่วนกลางที่จับฉลากได้ โดยจะทำการฝึกซ้อมเป็นเวลา สาม วัน ก่อนเริ่มการแข่งขันประเภททีมวันแรก ในวันที่ สิบสาม ธันวาคมนี้ กับคณะนักกีฬาทีมชาติต่างๆ รวม หก ชาติ ได้แก่กัมพูชา อินโดนีเซีย มาเลเซีย เมียนมา สิงคโปร์ และไทย ต่อมาในตอนค่ำ เสด็จไปยังสนามกีฬาวันนาเต็กดี ทรงนำคณะนักกีฬาทีมชาติไทย ร่วมในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ซึ่งเป็นมหกรรมกีฬาของชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่มีประเทศต่างๆ รวม สิบเอ็ด ประเทศ ได้แก่บรูไน กัมพูชา อินโดนีเซีย ลาว มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ไทย ติมอร์ตะวันออก เวียดนาม และเมียนมา โดยมีนายเต็งเส่ง ประธานาธิบดีสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา เป็นประธาน และมีผู้นำผู้แทนจากประเทศต่างๆ ตลอดจนชาวเมียนมาเข้าร่วมชมพิธีเปิด โดยสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ หลังจากว่างเว้นมานานถึง สี่สิบสี่ ปี จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่กรุงเนปิดอร์เมืองหลวงแห่งใหม่ ย่างกุ้งและมันทะเล หลังจากมีการวิ่งคบเพลิงรวมทั้งหมด เจ็ด คน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นอดีตนักกีฬาแล้ว เวลินทร์นักกีฬายิงธนูเป็นผู้ยิงธนูจุดไฟกระถางคบเพลิง อันเป็นสัญลักษณ์ว่าการแข่งขันได้เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการแล้ว เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีวันนี้ เสด็จไปยังสนามกีฬาขี่ม้า ทรงร่วมการทรอตอัพม้า เพื่อให้คณะกรรมการการแข่งขัน ได้ตรวจสภาพความพร้อมของม้าก่อนลงแข่งขัน หากพบว่ามีปัญหาจะสามารถเปลี่ยนม้าได้ เนื่องจากหากม้ามีสภาพไม่พร้อมลงแข่งขันในวันจริง นักกีฬาจะถูกคัดชื่อออกจากการแข่งขัน ในการนี้ได้ทรงจูงม้าชื่อเท็ดเควตซึ่งเป็นม้าพื้นเมืองเข้ารับการตรวจสภาพ เช่นเดียวกับคณะนักกีฬาขี่ม้าทีมชาติไทยหลังจากที่โค้ชและคณะรวมถึงนักกีฬาได้ตกลงจัดสรรม้าที่เหมาะกับนักกีฬาแต่ละคนแล้ว โดยที่เหลืออีกสามคนได้รับม้าประจำที่นำเข้าจากประเทศออสเตรเลีย เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีทรงฝึกซ้อมขี่ม้าในสนามการแข่งขันจริงที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้เวลา เก้านาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น หรือ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย การแข่งขันประเภทศิลปะการบังคับม้า เป็นการแข่งขันที่ผู้ขี่จะต้องมีความละเอียดอ่อนในการฝึกสอนม้าให้มีความเข้าใจในการทรงตัว การก้าวย่างอย่างได้จังหวะกลมกลืนทั้งม้าและผู้ขี่ รวมทั้งต้องยอมรับฟังการบังคับของผู้ขี่ โดยไม่แสดงอาการต่อต้าน ถือเป็นศิลปะอย่างหนึ่งที่จะทำให้ม้าเข้าใจความต้องการของผู้ขี่ ผ่านการถ่ายทอดด้วยการใช้น่อง น้ำหนักตัวและบังเหียน โดยมีคะแนนจากท่าบังคับ และคะแนนสะสมที่ดูจากภาพรวมของการแสดงออกของม้าและการขี่ และนำคะแนนทั้งสองมารวมกัน โดยในแต่ละทีมจะนำคะแนนที่ดีที่สุด สาม คน มาเฉลี่ยเป็นคะแนนของทีมเพื่อหาทีมที่ชนะ ส่วนประเภทบุคคลจะนำคะแนนของนักกีฬาแต่ละคนของทุกชาติมาเรียงลำดับ โดยจะนำคะแนนที่ดีที่สุด สิบสอง อันดับมาแข่งขัน เพื่อหาผู้ชนะการแข่งขันประเภทบุคคลต่อไป
วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกกำธลสินธวานนท์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปอาคารใหม่สวนอัมพรมอบเกียรติบัตรแก่ผู้ได้รับคัดเลือกเป็นพ่อตัวอย่างครั้งที่ สามสิบสี่ ทั้งจากกรุงเทพมหานครส่วนกลางและภูมิภาครวม สี่ร้อยสี่ คนซึ่งสมาคมผู้อาสาสมัครและช่วยการศึกษาร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และเพื่อเทิดทูนพระคุณของพ่อที่มีบทบาทสำคัญต่อครอบครัวในการเลี้ยงดูและอบรมสั่งสอนบุตรให้เป็นคนดีมีคุณธรรมเพื่อเป็นกำลังหลักในการพัฒนาประเทศชาติซึ่งเป็นการย้ำเตือนให้ผู้เป็นพ่อสำนึกในหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบในฐานะพ่อขณะที่บุตรควรเคารพและตอบแทนพระคุณด้วยความกตัญญูกตเวที จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ